ช่วงนี้มาติดตามข้อคิดนักลงทุนจากคุณต้ากวินกันต่อค่ะ
การลงทุนแบบ DCA เนี่ยมีข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถสร้างรายได้แบบ passive income ได้ หลายๆ คนก็อาจจะถามว่า เอ๊ะ อยากมีรายได้ที่เป็นทุนสำรองในชีวิตโดยที่ไม่ต้องทำงานนะครับ หลายคนก็พยายามจะหาวิธีการตรงนั้น การลงทุนแบบการออมหุ้นแบบ DCA เนี่ยเมื่อเราสะสมความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยหุ้นที่มีผลประกอบการดี และมีการจ่ายเงินปันผลให้กับนักลงทุนเนี่ยก็จะส่งเงินที่เป็นส่วนแบ่งกำไรมาให้เรานะครับในแต่ละช่วงเวลาที่เขาปันผลนะครับปีแรกเราอาจจะได้ไม่เยอะเพราะว่าเราค่อยๆทยอยสะสมหุ้นไปก่อนนะครับพอปีที่ 2 ปีที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าธุรกิจมันดีมีการปันผลเนี่ยมันจะปันผลมากขึ้นในขณะเดียวกัน เราก็มีการสะสมที่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปีแรกกับปีที่ 10 แน่นอนว่าการลงทุนเนี่ย เราซื้อหุ้นมากขึ้นแน่นอน แล้วเงินปันผลเนี่ยมันก็มากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วเมื่อเราเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยมี passive income ได้เยอะมาก บางคนสามารถสร้าง passive income แบบมนุษย์เงินเดือนเนี่ยปีหนึ่งเป็นแสนเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิต ถ้าเกิดเราอยู่ๆทำงานไม่ได้ มีเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินนะครับ มันก็จะเป็นเงินอีกส่วนหนึ่งที่สามารถมาเลี้ยงเราได้นะครับในอนาคต
นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้กับดิฉันธนวันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ลากันไปก่อน เดี๋ยวกลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจค่ะ สวัสดีค่ะ